วันนี้สวยพรุ่งนี้น้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ยมาเลยค่ะ
ดีพี่น้องจ้ามาเด้อมากินข้าวกับแม่น้องจูนกินแซ่บมาเลยจ้า
เอาไปเอาออดตื้อไปอีกกันหนึ่งมันจะเอาอีกแล้ว
มื้อนี้กินข้าวกับอันกับอัน ตำเล็บมือนาง แล้วก็นึ่งปลา แล้วก็อหย่างก็ออมน้องงัวบอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่มาเด้อ กับข้าวปลาเค็มอันนี้
เพิ่นแม่มึงแม่
คุณนะมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าจ้าสวยๆเกือบสิบโมงเช้าเลยจ้า
ขึ้นไป กินที่กินเอามาเสียน้องคุยน้องว่ะ
อันนั่งเรียกมาให้
เตรียมมาให้มันสั่งเลยบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อเดี๋ยวขออนุญาตปักเกาะปัก
อพี่น้องทุกคนทุกคน
โอ้ยบ่เห็นหุ่งเลยเด้อเพิ่นเลย
ปักกล้องจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเอียงเอียงจังหน่อยเด้อค่ะเด้
นี่บ่ประเทศนอกค่ะอันนี้บ่
อ นี่แหละประเทศนอก
ทั่วโลก มามามา
เดี๋ยวไปก่อน
เนี่ยเข้ามาอีกแถมเจ้านั่งอยู่หน้า
เอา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 กินที่กินที่กิน
มาเด้อมากินข้าวเช้าเด้อ
อยู่หัวโต๊ะเลยจะได้จ่ายผู้เดียว
อืม
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
กับข้าวหลายอย่าง วันนี้ยายแถมมากินข้าวด้วย
ลูกเต้า
เอาให้กินให้กิน
อยู่กรุงเทพกับมามากินน้ำกัน
โอ้ย โอ้ ตาขาจังไปเลยนั่งไม่ได้หรอกขาขาจังขา
อืม นั่งมาได้บ่
นี่เนาะ ขาจังพ่อขา กินได้กิน โอ้เด็กกุ้งมาเต้นมาพร้อมมาเนี่ย
อืม
อืมยับไป
กินเพิ่นกินโอ้
กินกินกิน
อืมอืมมา
เพิ่นเลย
มาเด้อแม่ยับเข้ามาทางพี่
ทางอ้วนทางออกเพิ่นนั้นมันหันโหดสงสาร
อืม
อืมเอา
เพิ่นมากิน
คุณอากุ้งเพิ่นก็ได้กุ้งมาพร้อมนะคะ
ถือกระดูก
แม่มาทางพี่มันห่างกันพนมาเห็นพ่อยับมา
ยา พอแล้ว
ยับมาพี่ยับมาพี่อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่
พอแล้วพอแล้ว
บ่ตับบ่บานเปรียบแยะ
บ่ฮอดเพื่อน
ตำเล็บมือนาง
แทบกินไหมเนี่ย
ตอนน้องมาให้
เอาเนื้อยังเลี้ยงอยู่
ไปเยี่ยม
โอ้บ่ได้น้องเนาะ
ให้ ไม่ได้กินเยอะไปแหมอ่ะ
มันกินดูไข่เฮาอยู่
อืมยังว่าหลายใช่ปะ
เปิดผ้ามันกั้ง
มันดำในพวกนี้
เล็บมือนาง ชับแจ๊ะจิ้มมึงไหม
ไฟไฟได้ไปแถมไหมบอกเปิดมึงดู
บ่ ยำง่ายอยู่ดอก
อืม
พี่บ่ได้กันสาวบ่
อืม
บ่ตับต้องบ่ได้กับว่างตับเลย
อืม
อืมเฮ็ดดอกมันกินกันจะค้ำก็เด้อ
มันรถหลายข้ามหมดอ่ะ
เฮ็ดเป็นแต่ใช่
อืมเฮ้ย
อืม แล้วก็กินงับงับงับนี่บอกผักกาดดอกค่ะเพิ่นนั่นบอก
บรอกโคลี่
บล็อกเกอรี่
เขาก็ได้อันนี้แล้วไปวัดก็ได้
อืมอันนี้บอกอืม
ลงป่า
เออนี่ปลาหนึ่งไป
มื้อนี้ไม่ได้ใส่บาตรแต่ว่ายายเพิ่นไปวัดวันพระ
น้อยอีนี่อย่างนั้นเนาะ ที่มันเปิดเนาะ
เห็นว่าเราไปที่
อืม
ครับว่ะ
กินกิน ดูจะจำ
กินไก่บนดอกจริง
จีนไก่ค่ะนะ
อืม ทำเสร็จเป็นเนาะ
อืม
มึงต้มมาเพิ่นต้มมาได้ข่าวบ่
อืมข่อยลวกแล้วแล้วก็เอาน้ำโซดาใส่แล้วก็นอกน้ำเย็นอีก
กินดีเฮ็ดเป็นอีกมาดิ
อืม
อืม ที่บ่กินเมืองนอกอะไรเพิ่นไม่เดียวนี่บ่
มันนอกบ่มี
บ่มีบ่
มันเป็นเมืองไทย
อืมข้าวที่นึงคนมันขับ
กินเลยมันส้ม
นี่บ่
อืม มันน่ะกุ้งพี่น้องเอ้ย กุ้ง
คือกระดูกเหรอบริยามโคตร
คือมีเวลาอยากคนก็บ่ได้กิน
เห็นแต่เงาแต่เฮาความเพิ่นบ่เห็น
น้องเพิ่นก็บ่เห็นบ่เห็น
ห้องเอ้ยเมงมากินข้าวน้ำอะไรไหม
ใส่มีใส่
นี่นี่แหละ
อยู่นี่แล้วเพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่หั่นนะ
อืม
มันมีอีแมงดอกหาว่าอะไร
ปอมแปมแป้น
อืม
เขาเบิ่งเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
ต้นแป้นปอมแปมมาแล้ว
บ้านบอก
อืม
เห็นแมงดอกเนาะ
<laughs> มาเลยเมงเด้อ
มีบ่มี บ่มันโฮสลิงเห็นมันจะเปิดเบิ่งอยู่เพิ่น
อืม
คนละอย่างกันอันนั้นฮะ
อืมกูขมอบไปอยู่พุ่น
อืม
เห็นลิงอู้ฟันเขาบัดนี้ให้แล้วมันให้อีก
เว้าเรื่องลิง
อืม
โยกกับปั้นทับไปแล้วอ่านไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อคือกินหัวทางเนาะหัวทางดำเนาะ กินไปกินมานี่จิกก็เก็บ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 มันขอบปั้นข่าวมันย่างกะกะกะเขาก็โอ้ย อาเขาก็โอ้ยติไปเต้าหัวสาวลิงย่าง ผมก็หัวพ่อคอยอืมมึงกับพวกเหลือมันปั้นเข่าไปบางไงแล้วไปนั่งกินอยู่คนละบาทบ้าคนละบ้าน
อืม กินจนเรือกินเนาะอืม
ปั้นเข่าสองปั้นบาดมันอุบาทอุบายใช่ไหม หัวอีมงกับอีมนไปพูดอะไรดิถ่ายได้มีถ่ายเบิดทุกอย่างเลย โอ้ยมีเลย
มันเด้อแป้นแปมปอ
หนอ
กินเล็บมือนาง ให้อยู่เมืองนอกเมืองหน้า อยู่ต่างประเทศ ใกล้สิมีวัคซีนแล้วล่ะ
อืม
โควิดก็ได้
ได้อยู่แล้วมันจะหมดหรอ
อืม
มีวัคซีนมากก็เบิดแหละ
อืม
เราก็บ่ย้านแล้วบัดนี้
เบิดแน่
ถ้าเป็นกับวัคซีนเทียบเขาให้ก็แล้วล่ะ
เราผลิตยาแต่งยาเนาะ
ที่ได้อยู่ไว้นี่ล่ะสิ้นเดือนนี่ล่ะ
อืม อืมเฮ็ดว่าเฮ็ดเนาะ ป้องกันดีแล้ว
กินได้มันก็ต้องรักษาได้ไหมรักษาว่าก็ตายทั่วโลกแล้วเนาะ
อืม
ได้ กำลังผลิตอยู่
เพื่อจะได้กระจายไปเครื่องแล้ว
อืม
เนาะเพื่อจะหายาได้
บ่ถึงครึ่งดอก
ก็เกี่ยวแล้ว
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก คนที่ตายเพราะว่าหยังเพราะว่าอดอยาก
ไปใส่มาใส่บ่ได้
อืม
กักขังบริเวณพร้อมนี่แหล้ว
ตอนนี้แตกแล้ว
แต่ว่าเมืองไทยเฮาสบายเออ
อืม
ไม่มีหยังหรอก
สุดยอดแล้วเมืองไทย
เมืองนอกอันที่เดี๋ยวนี้ยังระบาดอยู่
กินข้าวที่หนึ่งอะนะคือขักใส่กระหม่อม
อืม
กินเยอะ
เจ็ดอากลากอยู่ ซักผ้าเมื่อซักผ้า
พักอ่ะ
ครับไว้ปั้น ให้มันปั้นแห้งเมื่อก็ปั้นแห้ง ก็พ่อยาเอายาขึ้นไป
เอาว่าอยู่เจ้าลืมแล้วเนาะ
แล้วคนเอาไป ยาหน่อยคอยเนาะมันโรงพยาบาลเขาเนี่ย เอาให้ โลมันเท่าป่าประมาณ
อ่าสิบเอ็ดโล
คือกระดูกมันขึ้นบอก
ไปนอนสามชั่วโมงกว่าฮะ
ก็บ่เบิดแล้ว
อืม
ก็บ่เบิดปานใดนะ
รู้ว่าไหน
เขาก็นอนนอนอยู่นอนถึงว่าขึ้นก็
นอนหาทุ่มตื่นตีสอง
อืม
ตึก
เสเมื่อยเนาะนอนเสเมื่อยค่ะ
ดีก็มาหาปลาก็ได้กินน้ำได้ขายก็
มันบ่ได้แหละประแถมเอ
เมื่อสี่ร้อยเขาโอ้ดีหลายเด้อ
้ยมันบ่ได้แหละ
มันไม่ได้นี่นะของปีนี้มันลบ
อืม บางทีร้อยหาร้อยกาวนะมันจะก็ยังเนาะ
แต่ว่าก็บ่ลุบดอก
ถ้าว่าเขาบนได้หานี่หน่อย
จักเขาสิหาหยังประแถมมันเขาบ่มีให้นี่นะมี ตวนหยอกตวนหยาง
ว่าได้ซื้อเขากินในทางสารเนาะ
ก็หากินไปเลยล่ะอืม
มีความเจ้า
ถ้ามันมีทางหาก็หาทางนี้เนาะ
บ่ให้อ้าว บ่แม่นว่าขี้คร้านมันบ่มี
ปีนี้คันมัน ปลาหลายคือกูปีหันเจอเงินอยู่ เงินหลายอยู่ กูปีก็ได้หลาย ก็ย้อนปลาหลาย
อืม
ปีนี้ปลาบ่มีเลย เลยบ่ได้เงินก็ บ่ได้น้ำปลาตัวบัดแต่ก็ไม่ไม่ไง
นี่เป็นเอาเจาะไอ้เจ้านะเพิ่นมันอะไรเพิ่น เฮ็ดตีนไก่ตีนกากับเพนมัน
ตักเอาเบิดเป็นตีนรถจิกจิกเอาให้อย่างนึงเนี่ย
อืม
อืม
มันบ่ได้แข็งมันอ่อน
มันดูว่าเขาออกว่า
เที่ยวย่ำ
อืมเขาเอากระดูกออกเบิดแล้ว
เที่ยวกูย่ำ
เนี่ยตักเป็นแบบนี้นะ
เที่ยวบ่มีย่ำเพิ่น
มันบ่มีดูกมัน
เดี๋ยวมันก็ มันก็ปืดไปมาเถอะ
อืม
คันลูกบ่มานะก็ ก็บ่ได้ค่อยกินดอกประแถมนะ
แม่เนาะเอาตามไปกินกันเนาะ เพิ่นมาสร้างกินเราจะหลอกเล็กๆมา
ปล่อยให้กินเก่งเพราะจะแกะฮะ
อืม
ไปกินน้ำเผาเหรอ
กระป๋อได้พากินค่ะ
วันนี้ก็ได้ อืม
กับมือกรอบ
อืม
ขั้นต่ำก็ตำแต่มันแซ่บ
ชอบอันนี้เนาะชอบกุ้งเถอะ
นุ่งสด
อืมก็กินนี่กูพูดเขาก็กินด้วยเลย
แม่นบะ
อืม
ทำกุ้งสดเลยครับ
ลายบอกกูเขาอ่อน
บ่ค่อยมันเจ็บหน่อย
หืม
ปุ้งนี่บอกลายบอก
นั่นแหละ
อืม
มันถือกระด้งประแถมเนาะ
คือกระดูกเนาะมันไหลเขากระดูก
เก็บเอา
บ่เก็บได้ลูกเปอร์เซ็นต์ของการป่า
อะไรเขา
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
พุ่นละ
ปลากระโตว่าไงแต่ว่าไอ้จุนนี้มากขนาด
ช่วงเดือนเมษา
ขึ้นมังหนังท้องมันเนาะ
พฤษภาพุ่นล่ะ
อืม
มือกล้า
เขาจั่งได้ไปสอนเขามันน้ำแห้ง ตอนสุกมาเรียนอยู่คนละคือเก่า
แห้งอีดอกปีนี้แห้งครับปีนี้
เช้าได้นี่บทวัดเช้านี่
ฮะ
ได้นี่บทวัดเช้า
เออเขาได้อันนั่นแหละ
นึ่งปลาดีด้วยหาว่า มันอึดจะอยาก กินเหนียวเลย ความเฮาเนี่ย
อืม
ได้พักอันนี้แหละมันก็รี
อยากอันไหนก็ใส่อันนั้นแหละเอาว่า เจ้ามากินอย่างเจ้าก็ใส่อันนั้นละบาท
มาอุ้ยสาวเจ้าระบวช ลูกหลานเอ้ยบ่มีอย่างกับเกลือห่อสบายก็ได้บุญด้วยกันนะ มาบอกเขา อุ้ยสาวเขาแข็งเพชร
เกลือห่อเจ้าก็กินเกลือล่ะ
โอ้ยบุญอืม เฮ็ดอัน บางหันอัน ย้ายธาตุตู้เย็นนั้นเกลือเป็นห่อลงไป
อืม
เป็นถุงยัดจานเลย
เออเรียกกิน
ถุงบางใหญ่เลยถุงอันสิบบาทสามบาทสาว
อืม
กับข้าวแน่เพชรแน่
บ่ ไม่เมียได้กินเกลือ
กินเกลือ
เงินอีกหกร้อยมาใช่ครับ
บ่
อืม แต่พวกอันน่าจะอันถุงละสองร้อย แต่ประชาเขาตัวมันมีนะเขา เกลือกระสอบนึงเขาก็จะห่อก่อนเขาจะเรียกว่าไม่เกลือ เกลือแน่ ข้าวเพชรแน่ ไม่ใช่แต่ประเดะ
หัวคนอิหยังเพิ่นลงไปเพิ่นก็เพชรแนวกินอยู่วัดนั่นแม่เนาะ
นั่นแหละเขาห่อไปวัดคนละเมื่อควบ
อืม
เอ๊ะทำหมอแกงหมออยู่วัดคนละ
น้ำปูน้ำปลามันเนาะ วันพระโยมพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
แล้วเราเข่าเท่าอะไรพวกเขาจะไม่ได้เห็นหุ่งเลยเรา
อืมเด้อพี่ข้าวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตหลังไมค์ด้วยจ้าเด้อฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บนะจ้ามาแค่แหกกับกดติดตามสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแม่ยาย
ครับ
บายบาย
แถม <laughs>